ครับสวัสดีครับดีเจเจแมนครับวันนี้เราทำจะเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาบนTOSHIBAนะมีปัญหา นะครับ ลูกค้าแจ้งนะTOSHIBAนะครับ มีปัญหากดเปิดนะครับ สตาร์ทแล้วก็น้ำเดนออกเลยนะครับ น้ำก็คือไม่เก็บน้ำนะครับ
น้ำเข้าถังอยู่นะ
ครับน้ำเข้าอยู่นะครับ
น้ำเข้าถังแล้วก็ไหลออก
อันนี้ช่างผ้านะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาได้อยู่ โอเคน้ำเข้านะครับ น้ำเข้า
ไม่เองใช่ไหม
เข้าก็ไม่ออกนะครับตอนนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ต้องรอสักพักใช่ไหม
แป๊บนึงเนี่ยเดี๋ยวพอมันเข้าได้ที่อ่ะมันก็จะร้องแล้วน้ำก็จะไหลออก
เยอะไหมครับนานไหมครับถึงออก
ก็คือเข้ามันอยู่เท่าไหร่มันก็ออกมาหมดอ่ะ
หรือว่าต้องตัดก่อน
ไม่ปล่อยมันแป๊บนึงปล่อยมันแป๊บนึง
อ๋อครับ
มันช่างเดี๋ยวมันหยุด พอมันหยุดปุ๊บมันก็จะมีเสียง
อ๋อ ตอนนี้ก็ไม่ออกเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
หรือว่าตอนมันตัดซัก
เหมือนมันพอเหมือนมันจะเริ่มซักอ่ะมันก็จะแบบตัด เอ้าเฮ้ยนี่มันทำงานนะเนี่ย
ทำงานไม่ยังไงมันก็เป็นครับ มันไม่ตัดหรือเปล่า
เอานี่มันหมุนแล้วว่า เอา
หยุดแล้วครับ
อ่ะแสดงว่ามันหายเนี่ยโอ๊ย ชักระเบื่อมันจริงเลย
อ๋อไม่ใช่หรอก ยังไงมันก็เป็นครับอาการนี้ โอเค
ปกติมันจะไม่ซักเลยนะพอน้ำเข้านิดเดียวมันจะร้อง
ครับ ครับ
ร้องเสร็จแล้วน้ำก็จะออก
โอเคเดี๋ยวนะ
แต่วันนี้มันดันทำงานเลย
ปิด เดี๋ยวทีนี้จะมีอะไรเปียกไหมครับ
ไม่มีได้เลยได้เลย
ช่าง จะปล่อยน้ำทิ้งนะครับ เดี๋ยวนะสปิน โอ เคลองเดนน้ำออกครับ อ้าว เอ๊ะอ๋อเดี๋ยว แป๊บนึง ไม่ได้เดี๋ยว ผิดต้องตั้งนี้สปินสตาร์ท
โทษนะ
อ๋อไม่หรอกพี่มันเสียอยู่ยังไงก็เสียครับ
ไม่แต่มันเป็นอย่างเงี้ยมาสักพักหนึ่งแล้ว
นี่สั่งเดนครับ
คือมันเป็น คือพยายามจะล้างเครื่องด้วยไอ้น้ำยาทั้งหลายแหละ
อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ต้องล้างตรงลูกยางตรงนี้ครับ
มันก็ออกไม่หมด อืม
น่าจะตัน ไอ้ยางน้ำทิ้งครับ
อืม
ตอนนี้น้ำออกเยอะเลยนะครับเดี๋ยว
นั่นแหละ
มันจะเปียกช่างนี่แหละ แล้วก็ปั่นมาได้อยู่นะครับโอเค
ได้ปั่นได้ทำอย่างอื่นได้
แล้วก็ออก ก็เดี๋ยวถอดปลั๊กนะครับ โอเคอาการนี้ก็เดี๋ยว ปิดน้ำแล้วก็ดึงมอเตอร์เดนนะครับ รุ่นจะเป็นรุ่นนี้นะครับ AW-A820 MT นะครับ วงจรอยู่นี่เดี๋ยวต้องแกะ ฝาหลังครับ โอเคครับคงต้องดูตรงนี่นะ นี่มอเตอร์เดน
เราอุตส่าห์ไปดู YouTube นะว่ามันตันไอ้ตรงน้ำทิ้งอะ แต่เราไม่สามารถทำเองได้
อ๋อมันต้องใช้แรงอยู่พี่มันไม่ใช่ว่าออกง่ายๆ
เออเข้าใจเข้าใจ
มันต้องงัดต้องอะไรอยู่นะครับตรงนี้ ต้องนอนเครื่องลงครับ นี่ก็ใช้ไขควงแบตนะฮะ ก็ค้อนนะครับค่อยๆสกัดออกนะครับ มันแน่นมากนะครับ ไม่ได้ถอดนาน โอเคแล้วก็ล้างลูกยางตรงนี้นะครับ นี่นะครับลองถอดอันนี้ออกกัน มอเตอร์เดนแล้วก็สายพานเบอร์นี้นะรุ่นนี้ ส่องดูด้านในนะครับ ก็สะอาดอยู่นะครับ ก็ต้องล้างลูกยางนะครับ
ล้างเหรอ
ก็ล้างลูกยางแล้วก็ล้างนี่แล้วก็ล้างด้านในนะครับให้สะอาด ก็น่าจะโอเคแล้วแหละ โอเคครับล้างทำความสะอาดเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับแล้วก็ประกอบนะครับ ขันให้แน่นนะเดี๋ยวเทสดูทีนะครับ โอ เคก็เปิดดูทีครับ ค้างโปรแกรมปั่นอยู่หรือเปล่า อ๋อโอเค น้ำเข้าดูทีครับ ซัก รุ่นนี้จะซักแรงมากนะครับ เช็คน้ำให้ดีนะน้ำไม่หยดไม่รั่วนะครับดูนะ ครับแป๊บนึงครับมีเติมน้ำนะครับ
ตอนนี้มันร้อง
อ๋อนี่ตัดครับมันตัดครับ เติมน้ำใหม่อีกรอบครับ แล้วก็ตัดน้ำอีกรอบครับคราวนี้ก็เดี๋ยวเมนนวล หยุดก่อน แล้วก็ออฟ แล้วก็ออนใหม่แล้วก็สั่ง สปินนะครับ โอเค ไหลออกเต็มท่อนะครับตอนนี้ การนี้ก็พยายามล้างท่อน้ำทิ้งนะครับ กันเหนียว โอเคครับน้ำออกหมดถังนะครับ ยังไงรุ่นนี้ก็พยายามถอดปลั๊กนะครับไม่งั้นไอ้ switching supply จะมีปัญหาแล้วบอร์ดจะรวนนะบางที ลูกค้าก็เสียบไปตลอดนะครับ โอเคครับแล้วก็ปั่นมาโอเคแล้วก็เหลือประกอบอย่างเดียว ประมาณนี้แหละ โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดติดตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับ